เรียนรู้การตั้งและการทำวันนี้การั้งใครเรียนเราเปลี่ยนไปโอยโอแม่มาใช้รู้ได้ทราบได้เรียนว่าว่าจะทำตัวอย่างแม่ใครพอผมดูเลยว่ายอเรียนเอาไปยครับ 是啊。